สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วค่ะ การรับฟังนิยายเสียงกุหลาบแก้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และหากท่านใดอยากอ่านนิยายของกุหลาบแก้วในรูปแบบของ ebook ก็สามารถเข้าไปได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม แล้วพิมพ์คำว่ากุหลาบแก้วค่ะ จะมีนิยายหลายเรื่องให้เลือกอ่านกันเลย ถ้าชอบเรื่องไหนก็สามารถสนับสนุนผลงานกันได้นะคะ แต่ถ้าหากยังไม่แน่ใจว่าเรื่องนั้นถูกจริตหรือเปล่า ก็โหลดตัวอย่างมาอ่านกันก่อนได้ค่ะ กุหลาบแก้วฝากด้วยนะคะ และตอนนี้เรามาเริ่มฟังนิยายเสียงเรื่องนางโจรปล้นรักตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ นางโจรปล้นรักตอนที่ ยี่สิบแปด อนิรุทธนอนซ้อนด้านหลังและกอดภรรยาไว้ด้วยสีหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่คิดมาก่อนเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะทำให้เขาคลั่งไคล้ได้มากมาย เธอช่างหอมหวานไร้เดียงสา แต่ทว่าก็ซ่อนความร้อนแรงเอาไว้ด้วย ห้าวันของการฮันนีมูนเป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด ณภัทรเองก็ดูเหมือนว่าจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเขามากขึ้น ถึงแม้บางครั้งจะดูเกรงไปบ้างก็ตามที ณภัทรนอนลืมตาอยู่ในอ้อมกอดของสามี ตอนนี้มีหลายอย่างที่ต้องคิด ความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกทำให้ความรู้สึกที่มีเปลี่ยนไป จริงอยู่ที่ครั้งแรก เธอพยายามที่จะบังคับตัวเองไม่ให้หลงไหลไปกับคำหวานและท่าทีที่แสนจะมีเสน่ห์ของเขา แต่เมื่อยิ่งใกล้ชิด ก็พบว่าผู้ชายคนนี้อ่อนโยนมากกว่าที่คิด ถึงแม้เธอจะทำปากดีและทำเหมือนไม่สนใจ ทว่าหัวใจกลับหวั่นไหวทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้กัน ยิ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดความผูกพันในใจ ความผูกพันที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว คุณมีความสุขไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พร้อมทั้งจูบลงที่ไหล่ของเธอ คุณล่ะคะ มีความสุขไหม ณภัทรยิ้มน้อยๆ ผมมีความสุขมาก มากที่สุดอย่างที่ไม่คิดว่าจะมีใครทำให้ผมมีความสุขได้เท่านี้มาก่อน เขาพูดพร้อมทั้งฝังใบหน้าหล่อเหลาลงไปที่ผมของเธอช้าๆ จริงเหรอคะ แววตาของเธอมีประกายของความสุขชัดเจน จริงที่สุด คุณล่ะ มีความสุขไหม ค่ะ ค่ะนี่แปลว่าอะไร มันแปลหลายอย่างหลายความหมายเลยนะ แปลได้ทั้งทางที่ดีและไม่ดี หญิงสาวถอนหายใจช้าๆ อนิรุทธจะรู้ไหมว่าเธออาย และความอายนี้มันทำให้พูดอะไรไม่ออก คนกะล่อนอย่างคุณมีหรือคะที่จะไม่รู้ความหมาย ณภัทรย้อนให้ คนฟังหัวเราะในลำคอ ปากดีแบบนี้ต้องลงโทษซะหน่อย พูดจบเขาก็จับร่างบางพลิกขึ้นมานอนบนตัว คุณจะทำอะไร ณภัทรถามแต่ยังไม่กล้าขยับตัวเพราะแทบทุกส่วนในร่างกาย มันแนบชิดกันเสียจนใจคอไม่ดี อยากเห็นหน้าคุณชัดๆ อยากแนบชิด เขาพูดเสียงสั่น อารมณ์บางอย่างที่เพิ่งจะสงบไปไม่นานกลับเริ่มเข้ามาอีกครั้ง ณภัทรเบิกตากว้างเล็กน้อย เมื่อเห็นประกายแห่งความปรารถนาที่ร้อนรุ่มของเขา ดูเหมือนคุณจะรู้นะว่าผมคิดอะไร สายตาของคุณปิดไม่มิดเลย รู้แบบนี้จัดเลยดีไหม เขาถามเสียงพร่า แต่ว่าเราเพิ่งเออ ใบหน้าหวานมีสีระเรื่อขึ้นเล็กน้อย มันสนุกดีออก สนุกของคุณคนเดียว ผมสัญญาว่าจะทำให้คุณสนุกไปกับผมด้วย รู้ไหมว่าคุณช่างน่าหลงไหล ไม่มีส่วนไหนในตัวของคุณเลยที่มันจะไม่สวยไม่หอม ผมหลงคุณจะคลั่งอยู่แล้ว คำพูดของเขาทำให้ณภัทรหน้าแดงจัดไปมากกว่าเดิม คุณคลั่งกับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่า หญิงสาวใช้โอกาสนี้พลิกตัวลงมานอนเคียงข้างเขาแทน หาเรื่องผมเหรอ ใครจะกล้าหาเรื่องคุณล่ะคะ เธอประชด คุณกำลังประชด ก็แค่ถามดูเท่านั้น เอาเป็นว่าตอนนี้ผมคลั่งไคล้คุณมากก็เท่านั้น อีกหน่อยคุณก็จะเบื่อ เท่าที่รู้คุณขี้เบื่อ ควงใครไม่นาน อีกไม่นานฉันก็คงจะเป็นแบบนั้น คุณก็อย่าทำให้ผมเบื่อสิ แค่นี้ก็จบ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ เชื่อสิว่ามันไม่ยาก รู้ไหมว่าผมชอบจูบคุณ ริมฝีปากของคุณสีสวยแบบธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร มันน่าหลงไหล เวลาที่ปากของเราพบและสัมผัสกัน ความอบอุ่นมันก็แผ่ไปทั่วตัวของผม ผมรักมัน อนิรุทธเอ่ยขึ้นมาอย่างอ่อนโยน คุณพูดจริงเหรอคะ ณภัทรมองสบตา น้ำเสียงอนิรุทธนุ่มนวลในขณะที่แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ จริงที่สุด ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ควรให้คุณจูบ เธอยิ้มแต่คนฟังไม่ยิ้มด้วย ถ้าคุณทำแบบนั้นมันคือการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุด ลงโทษด้วยหรือคะ การจูบมีความหมายมากเลยนะสำหรับฉัน หลังจากที่จูบกับคุณแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉัน อะไรเกิดขึ้นกับคุณ ความกลัวค่ะ เธอตอบโดยไม่ยอมสบตา คุณกลัวอะไร บอกผมได้ไหม กลัวคุณ คำพูดของเธอทำให้เขาไม่เข้าใจมากขึ้น ผมเหรอ หญิงสาวพยักหน้าเป็นการยอมรับ ใช่ค่ะ ฉันกลัวความรู้สึกที่กำลังมีต่อคุณ การที่ได้ใกล้ชิดคุณทำให้ฉันกลัว สุดท้ายที่กลัวที่สุดคือหัวใจของตัวเอง เธอสารภาพเสียงอ่อย อนิรุทธนิ่งเมื่อฟังจบ ณภัทรช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน คุณกลัวหัวใจตัวเองอย่างนั้นหรือ มันน่ากลัวไม่ใช่เหรอคะ ไม่เลย อยู่กับผมคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ทำใจให้สบายที่สุด ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น คุณไว้ใจและวางใจผมไหม เขาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่มันแฝงความจริงจังไปในตัว มันไม่ใช่เรื่องง่าย ณภัทรช้อนตาขึ้นมองสบตาเขานิ่ง ผมรู้ว่าคุณมีเหตุผลมากมายที่จะไม่ไว้ใจผมในตอนนี้ แต่ผมหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะไว้ใจผมมากขึ้น ฉันก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ผมจะทำให้ความหวังของคุณเป็นจริง เขาพูดต่อพร้อมทั้งใช้นิ้วไล้ไปที่ข้างแก้มของเธอไปมา ฉันจะรอดู แต่ตอนนี้คุณคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ที่ฉันจะยังไม่ไว้ใจคุณมากนัก เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลา ขอแค่เพียงคุณเชื่อใจผมบ้างก็เท่านั้น อนิรุทธพูดพร้อมทั้งกอดคนตัวเล็กกว่าไว้หลวมๆ คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยให้เธอวางใจเขา พอที่จะเปิดใจยอมรับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในหัวใจในตอนนี้ ณภัทรมองบ้านที่ใช้ฮันนีมูนก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ที่นี่เงียบและสงบจนเธออยากจะใช้เวลาในบ้านอีกสักพัก ยังไม่อยากกลับในตอนนี้ แต่เนื่องจากอนิรุทธต้องทำงาน เลยทำให้ต้องกลับไปอย่างไม่มีทางเลี่ยง คุณชอบที่นี่มากสินะ ดูก็รู้ว่านภัสชอบที่นี่มากแค่ไหน ค่ะ หญิงสาวยอมรับ เอาไว้ถ้าผมว่าง เรามาที่นี่กันอีกดีไหม จริงเหรอคะ ณภัทรหันมามองหน้าสามีด้วยความตื่นเต้น ผมเคยหลอกคุณเหรอ คุณทำบ่อยจะตาย เธอย่นจมูกเล็กน้อย ผมเองก็ชอบที่นี่นะ เพราะมันคือเรือนหอของเรา เรือนหอเหรอคะ เธอทวนคำพร้อมทั้งมองเขาเป็นเชิงถาม ใช่ คุณนี่มันเข้าเรื่องแบบนี้ได้ตลอด อยู่กับคุณมันคิดเรื่องอื่นไม่ออก รู้ไหมตอนแรกผมคิดว่าคุณจะไม่ชอบเพราะมันหนาวมากแล้วก็เงียบมาก มันเป็นอย่างที่คุณว่าจริงๆค่ะ มันหนาว แล้วก็เงียบมาก แต่ฉันก็ชอบมากเช่นกัน อาจจะเพราะฉันอยู่ในเมืองใหญ่มาตั้งแต่เด็ก เจอแต่ความวุ่นวายมามาก พอมาเจอที่เงียบๆก็เลยรู้สึกปลอดโปร่งและสงบ คุณล่ะคะ ชอบที่นี่ไหม ชอบทุกที่ที่มีคุณอยู่ด้วย เขาประจบเสียงหวาน ปากหวานนะคะ มิน่าล่ะ สาวๆถึงติดพันกันเยอะ มันเป็นเรื่องจริง และที่คุณว่ามีสาวๆมาติด มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ คุณต้องยอมรับว่าผมทั้งหล่อรวยคารมดี แค่นี้ก็ดึงดูดคนได้มากแล้ว หลงตัวเองที่สุด ณภัสส่ายหน้าไม่เห็นด้วย แต่ก็ยิ้ม แล้วคุณจะหลงผมไหม ฉันไม่คุยกับคุณแล้วค่ะ ขนของขึ้นรถดีกว่า เธอตัดบทเพราะเริ่มเขิน ผมทำเอง คุณจะทำเรื่องพวกนี้ไปทำไมในเมื่อมีสามีให้ใช้งาน คุณกำลังจะทำให้ฉันเคยตัวนะคะ ทำไมล่ะ คุณเอาใจฉันมากมายเหลือเกิน ถ้าทำบ่อยๆ ฉันจะเคยตัว และนั่นจะไม่เป็นผลดีกับฉันเลย เพราะถ้าวันหนึ่งคุณเบื่อและเขี่ยฉันทิ้ง ฉันจะทำอย่างไรคะ อย่าคิดมากสิ ฟังนะ ผมจะไม่ทิ้งคุณวางใจได้เลย กว่าจะได้คุณมาต้องใช้หัวคิดในการหลอกล่อตั้งนาน เรื่องอะไรจะทิ้งง่ายๆ อนิรุทธพูดอย่างจริงจัง แต่คำพูดนี้ก็ทำให้หัวใจของณภัทรพองโต ฉันจะถือว่ามันเป็นคำสัญญานะคะ ได้ครับคุณภรรยาคนสวย เขาตอบพร้อมทั้งยกกระเป๋ามาใส่หลังรถ ก่อนที่จะปิดประตูหลังลงเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านของเรากัน เขาพูดเบาๆ พร้อมทั้งเอื้อมมือมาโอบไหล่ของเธอ ค่ะ กลับบ้าน ณภัทรพยักหน้ารับ นางโจรปล้นรักตอนที่ ยี่สิบเก้า หลังจากกลับมาจากการฮันนีมูน อนิรุทธพักผ่อนเพียงแค่หนึ่งวันก็กลับไปทำงานต่อทันที เขาอยากจะจัดการงานที่รับผิดชอบให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็ว แน่นอนว่านอกจากจะเร็วแล้วทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบด้วย แต่การทำงานในครั้งนี้ชายหนุ่มมีความสุขมากขึ้น เพราะมีภรรยาเข้ามาช่วย เธอดูแลเรื่องเอกสารเรียกได้ว่าเป็นเลขาอีกคน ความจริงเขามีลลิตาหรือลิเลียนเพื่อนรุ่นน้องของมารดาเป็นเลขาส่วนตัวอยู่แล้ว แต่การที่มีณภัทรเข้ามาช่วยก็ทำให้ลิเลียนทำงานได้สบายขึ้น หลังจากที่แนะนำให้ณภัทรกับลลิตาหรือลิเลียนรู้จักกันแล้ว อนิรุทธก็พบว่าหญิงสาวต่างวัยทั้งสองคนเข้ากันได้ดีมากและสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ลลิตาเอ่ยชมณภัทรไม่ขาดปาก พร้อมทั้งบอกว่าดีใจที่เขาเลือกแต่งงานกับเธอแทนที่จะเป็นบรรดาสาวๆที่เคยควง และยิ่งปลื้มมากขึ้นเมื่อเห็นการทำงานของณภัทร ความน่ารักถ่อมตัวทำให้เธอชื่นชมมากขึ้นไปอีก เอกสารของคุณ ฉันจัดเรียงลำดับความสำคัญเอาไว้แล้วทุกอย่าง อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเติมคือเครื่องบันทึกเสียง ณภัทรบอกด้วยรอยยิ้ม เอาไปทำไม ลิเลียนก็มี เราควรมีเครื่องสำรองไว้บ้าง เผื่อเครื่องมือหลักมีปัญหาค่ะ อย่าลืมอัดนะคะ หญิงสาวส่งยิ้มหวานให้ อนิรุทธยิ้มจัดการผูกไทของตัวเองต่อแล้วเดินเข้ามาหาภรรยา ณภัทรเริ่มจะเคยชินกับการถูกหอมแก้มก่อนไปทำงานแล้ว หญิงสาวจัดเนคไทของสามีและขยับมันให้เข้าที่อีกครั้ง รู้ไหมว่าผมมีความสุขมาก ทำไมคุณถึงเพิ่งโผล่มานะ ที่ผ่านมาคุณไปไหน ทำไมผมถึงไม่เจอ คุณทำงานอยู่ต่างประเทศ ฉันอยู่เมืองไทย เราจะเจอกันได้อย่างไรคะ หญิงสาวอมยิ้ม ถ้ารู้ว่ามีเมียแล้วชีวิตจะมีความสุขขนาดนี้ ผมมีไปตั้งนานแล้ว ผมน่าจะรวบหัวรวบหางคุณเสียตั้งแต่ถูกจับไปขัง เขายิ้มและโอบกอดเธอไว้หลวมๆ สายแล้วไปทำงานเถอะค่ะ หญิงสาวแกล้งไล่เพราะเริ่มเขิน ถ้าไม่ติดว่าสายนะ จะชวนคุณทำกิจกรรมบริหารร่างกายซะหน่อย ชายหนุ่มแย่ รีบไปเลยค่ะ ไปได้แล้ว ณภัทรดันหลังของสามีแล้วรีบปิดประตูเมื่อเห็นว่าเขาทำท่าจะทำอย่างที่พูดจริงๆ ลลิตาอยากจะบ้าตายเมื่อเห็นนางแบบสาวหุ่นดีนามว่าเจนนิเฟอร์ มาคล้องแขนอนิรุทธทันทีที่เขากำลังจะเปิดประตูเข้ามาในห้อง ชายหนุ่มตกใจเล็กน้อยเมื่อถูกจู่โจมแต่ก็ตั้งสติได้ในเวลาไม่กี่วินาที เขาแกะมือของเธอออกจากแขนอย่างสุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณรุตคะ เรามีประชุมค่ะ เลขาสาวใหญ่เตือน เธอไม่ชอบนางแบบคนนี้เท่าไหร่ เพราะนอกจากจะหยิ่งมากแล้ว ยังชอบทำตัวเด่นเสียจนน่าปวดหัว ก่อนที่อนิรุทธจะแต่งงานเป็นที่รู้กันว่านางแบบคนนี้คือคู่ควงที่คั่วกันอยู่ แต่เมื่อแต่งงานแล้ว เจ้านายของเธอก็ทำตัวดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่าแม่นางแบบคนนี้จะไม่สนใจเรื่องที่เขามีภรรยา ครับ เดี๋ยวผมตามไป คุณเข้าไปก่อนก็ได้นะลิเลียน แต่ลลิตาสบตาเจ้านาย สายตาของเธอเหมือนสายตาของผู้ใหญ่ที่จะปรามเด็ก เพราะกลัวว่าจะออกนอกลู่นอกทาง ไม่ต้องห่วงครับ ผมรู้ว่าต้องทำอย่างไร ลลิตาพยักหน้าและเดินเข้าไปด้านในห้องประชุม ในเมื่อเจ้านายพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเขารู้ตัวเองว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ฮันนี่ ทำไมทำตัวห่างเหินจังคะ เมื่อก่อนเราสนิทแนบชิดกันจะตาย สาวสวยพูดพร้อมทั้งซบหน้าลงกับอกกว้างอย่างจงใจ มือบางก็ลูบไล้ต้นแขนของเขาไปมา เพราะเมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกัน สถานะของผมไม่เหมือนเดิม เขาตอบอย่างสุภาพ และไม่ได้โอนอ่อนไปตามเธอ เพราะคุณแต่งงานแล้วใช่ไหมคะถึงพูดแบบนี้ ใช่ คุณทราบก็ดีแล้ว แต่ฉันยังรักคุณและยังคิดถึงความร้อนแรงและความดุดันของคุณอยู่ตลอดเวลา ตัดใจจากคุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ หญิงสาวกอดเขาต่อ อนิรุทธถอนหายใจแล้วค่อยๆดันตัวเธอให้ห่างที่สุด มันไม่ใช่เรื่องที่ดี ฉันยังตัดใจจากคุณไม่ได้นี่คะ คุณเองก็อย่าเพิ่งตัดรอนฉันเลยนะ ให้เวลาฉันบ้าง นางแบบสาวอ้อน ผมไม่มีเวลาให้ใครแล้วคนสวย เพราะเวลาของผมต้องอยู่กับเมียและอยู่กับงาน คุณกลัวเธอหรือไงคะ เจนนิเฟอร์ถามต่อ เขานิ่งไปเล็กน้อยก่อนที่จะตอบ ผมไม่เคยกลัวเมีย ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น แต่ไม่อยากทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองต้องเสียเกียรติ คราวนี้น้ำเสียงของอนิรุทธเข้มขึ้น คุณไม่เสียหรอกค่ะ ตรงกันข้ามคุณมีแต่ได้ เพราะคุณได้หัวใจของฉันไปด้วย รู้ไหมคะ คุณทำร้ายจิตใจของฉันมากแค่ไหน ตอนที่รู้ว่าคุณแต่งงาน ฉันแทบทำอะไรไม่ถูก มันเจ็บนะคะ นางแบบสาวทำเสียงเศร้า อย่างนั้นเหรอ แล้วคุณจะไม่แนะนำให้ฉันรู้จักกับภรรยาของคุณเหรอคะ คุณอยากรู้จักภรรยาผม ใช่ค่ะ อยากพบ เธอคงจะสวยมาก ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่แต่งงานกับเธอ จริงไหมคะ ผมคงต้องถามภรรยาของผมก่อนว่าเธออยากจะพบคุณไหม คุณกำลังกีดกัน ผมไม่ได้กีดกัน แต่มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องพบกับภรรยาของผม อนิรุทธเสียงเข้มขึ้นเล็กน้อย เขาไม่ต้องการให้ใครไปวุ่นวายกับณภัทรแม้แต่นิดเดียว เอาเถอะค่ะ ฉันไม่ว่าอะไร แต่ว่ากลางวันนี้ว่างไหมคะ ไปกินอาหารกันดีกว่า ฉันอยากกินข้าวกับคุณ เราไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานแล้วนะคะ อย่าปฏิเสธเลยนะ สาวสวยอ้อน เพราะถ้าไม่พูดแบบนี้เขาคงบอกปัดแน่นอน ก็ได้ ชายหนุ่มตอบรับอย่างจำใจ เพราะไม่อยากเห็นเธอเสียหน้า ถ้าอย่างนั้นฉันนั่งรอคุณที่ทำงานเลยนะคะ เธอพูดจบก็หอมแก้มของเขาเบาๆ พร้อมทั้งเดินคล้องแขนแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วนอนิรุทธได้แต่ถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย ณภัทรยิ้มให้เด็กรับใช้ก่อนที่จะเดินไปรับโทรศัพท์ด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งแล้วเอ่ยทักทายคนที่อยู่ปลายสายอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะ สวัสดี เธอคือภรรยาของคุณอนิรุทธใช่ไหม ปลายสายตอบกลับมา ไม่มีความสุภาพในน้ำเสียงเลย ค่ะ ฉันเป็นผู้หวังดีนะ วันนี้ฉันเห็นสามีของเธอควงกับผู้หญิงคนอื่น และแอบได้ยินว่าจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารสุดหรูด้วยกัน จากนั้นก็คงจะไปต่อด้วยการจิบชายามบ่าย ณภัทรนิ่ง แต่ยังพยายามทำใจให้สงบ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะ หญิงสาวมองในแง่ดี ถ้าเป็นเพื่อนคงไม่หอมแก้มกันหน้าบริษัท อย่าโลกสวยหน่อยเลย เธอกำลังถูกนอกใจรู้ไว้ด้วย ปลายสายกระแทกเสียงใส่พยายามใส่ไฟเต็มที่ ดูเหมือนคุณจะรู้ดีจัง อยากเห็นเขากับฉันผิดใจกันหรือคะ ณภัทรถามกลับอย่างสุภาพแต่ในใจเริ่มร้อนรุ่ม ในขณะที่เจนนิเฟอร์แทบกรี๊ดเมื่อถูกย้อนแบบรู้ทัน เธอแอบโทรไปที่อพาร์ตเมนต์ของอนิรุทธตั้งใจว่าจะทำให้ผู้หญิงที่เป็นมารหัวใจร้อนรุ่มร้อนรน แต่ดูเหมือนว่าจะตรงกันข้ามเพราะผู้หญิงคนนั้นดูจะสงบกว่าที่คิดเอาไว้มาก ฉันแค่ไม่อยากให้เธอดูโง่ในสายตาคนอื่น ขอบคุณนะคะที่หวังดีโทรมาบอก เอาเป็นว่าฉันรับรู้แล้ว พอใจไหมคะ ณภัทรตอบกวนๆ และนั่นยิ่งทำให้คนฟังโมโห จนถึงกับกดตัดสายไปทันที ณภัทรมองคนที่เดินมาในบ้านด้วยสายตาที่เย็นเยือก อนิรุทธแทบทำอะไรไม่ถูกเมื่อเห็นสายตาที่เย็นเฉียบของภรรยา ทำไมมองผมแบบนี้ จะแช่แข็งผมหรือไง เขาแกล้งพูดให้ตลกแต่เธอไม่ขำด้วย อย่ามาทำตลกค่ะ วันนี้กินข้าวกลางวันอร่อยไหมคะ เธอเข้าเรื่องที่อยากรู้ทันที เพียงแค่นี้เขาก็รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมภรรยาถึงได้มองด้วยสายตาพิฆาต ไม่อร่อยเท่ากินกับคุณ ชายหนุ่มรีบประจบ ปากหวานใช้กับฉันไม่ได้หรอกนะคะ ไปกินกับใครมาคะ เจนนิเฟอร์มาชวนน่ะ และผมก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเธอมาดักรอ แต่ก็แค่กินข้าวนะ จากนั้นผมก็กลับไปทำงาน ไม่เชื่อถามลิเลียนได้ เขาตอบตามตรง อาหารไม่เท่าไหร่ จากนั้น ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือเปล่าคะ ณภัทรลอบยิ้มดีใจที่อีกฝ่ายไม่โกหก อ๋อ นี่แอบสืบเรื่องของผมใช่ไหม อนิรุทธอมยิ้มบางๆ เมียเขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เปล่าซะหน่อย แต่ว่ามีคนที่เรียกตัวเองว่าผู้ประสงค์ดีโทรมาบอกฉัน พร้อมทั้งรายงานพฤติกรรมของคุณทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะมีคนจับผิดคุณอยู่ ณภัทรเองก็บอกสิ่งที่เธอรับรู้มาตามตรงเช่นกัน แล้วคุณเชื่อในสิ่งที่เขาบอกไหม เขาไหวไหล่เล็กน้อย ท่าทางเหมือนไม่ใส่ใจอยู่แล้ว ฉันเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นมากกว่า แสดงว่าคุณตามไปดู เปล่าค่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ถ้าทำฉันคงไม่ถามคุณแบบนี้หรอก ที่ถาม เพราะอยากจะรู้ว่าคุณจะตอบฉันว่าอย่างไรเท่านั้นเอง คำตอบของผมทำให้คุณรู้สึกอย่างไร เขาถามเพราะอยากจะรู้ว่าเธอคิดอะไรกับเรื่องนี้ ก็ไม่มีอะไร เพราะคุณพูดความจริง แสดงว่าคุณเชื่อใจผม ถึงคุณจะโกหก ฉันก็เชื่อค่ะ เพราะฉันไม่เห็นมันด้วยตาของตัวเอง เอาเป็นว่าครั้งนี้คุณรอดตัว ผมอยากรู้จังใครเป็นคนโทรมารายงาน อนิรุทธสงสัย เพราะไม่น่าจะมีใครสนใจเรื่องของเขา เห็นว่าเป็นผู้ประสงค์ดีแต่ไม่ประสงค์ออกนาม เอาเป็นว่าฉันจะถือว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ก็แล้วกันค่ะ เธอตัดบท เพราะไม่อยากเอาเรื่องไร้สาระมากวนหัวใจอีก หวังดีเหรอ ผมว่าไม่ ถ้าจะให้เดาคงอยากให้คุณกับผมแตกกันแน่ๆ อย่าให้รู้นะว่าใคร น้ำเสียงของอนิรุทธหงุดหงิด ถ้าคุณรู้ คุณจะทำไมคะ จะจับดีดปากแรงๆนะสิ ดีที่คุณไม่ใช่คนหูเบา ไม่อย่างนั้นผมคงแย่ ถึงอย่างไรฉันก็ยังไม่ไว้ใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ครั้งนี้ยกเว้นไว้สักครั้งเพราะถือว่าเป็นครั้งแรก ทำไมยังไม่ไว้ใจผมล่ะ นี่ผมเป็นสามีที่ดีมากเลยนะ เขาอ้อนพร้อมทั้งทรุดตัวลงนั่งข้างๆ โอบกอดภรรยาไว้หลวมๆ ก่อนที่จะวางศีรษะของตัวเองลงบนไหล่ของเธอ ประวัติที่ผ่านมาของคุณมันทำให้ยากที่จะไว้ใจ คุณไม่เคยขาด ใครว่าของขาดตั้งแต่เจอคุณนั่นแหละ เขาเถียง ก็ไม่นานมานี้นี่เอง เรื่องนี้มันต้องดูกันยาวๆค่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเมียจ๋าด้วยนะ ว่าแล้วเขาก็จับมือเธอขึ้นมาจูบหลายๆที มันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ฉัน เอาเป็นว่าตอนนี้คุณควรลุกขึ้นไปอาบน้ำให้สบายใจแล้วค่อยลงมากินอาหารค่ำกัน ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วค่ะ ณภัทรตัดบทใช้มือดันใบหน้าคมให้ออกห่างจากไหล่ช้าๆและเบนไหล่หนีเมื่อเห็นว่าเขาทำท่าจะซบลงมาอีกครั้ง ขอซบไหล่อีกนิดไม่ได้หรอ ชายหนุ่มอ้อน ไม่ค่ะ คุณออเซาะฉันมากพอแล้วในวันนี้ เธอตัดบทพร้อมทั้งลุกขึ้นยืน อนิรุทธขมวดคิ้วพร้อมทั้งมองภรรยาด้วยความแสนงอน ผมงอนแล้วนะ คุณเป็นผู้ชายไม่ควรขี้งอนค่ะ เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงอย่างฉันจะดีกว่า ณภัทรอมยิ้มแล้วพูดต่อว่า วันนี้ฉันลงมือทำอาหารเองเลยนะคะ โทรศัพท์ไปหาแม่จ๋า ท่านบอกว่าคุณชอบกินแกงเขียวหวานเนื้อ ไข่เจียว ผัดเปรี้ยวหวาน ฉันลงมือทำเองตั้งแต่ตำเครื่องแกง ถ้าคุณยังงอนอยู่ก็น่าเสียดาย เพราะถ้าคุณไม่ยอมกิน ฉันคงจะเททิ้งให้หมด ณภัทรแอบพอใจเมื่อเห็นสีหน้าของสามีเปลี่ยนจากคนแสนงอนกลายเป็นคนที่แสนจะตื่นเต้นแทน ก็ได้ คราวนี้จะยอมคุณสักครั้ง ถือว่าคุณง้อผมด้วยของโปรดหรอกนะ เขาพูดออกมาแก้เก้อ ทั้งที่ดีใจมากเมื่อเห็นว่าเธอเอาใจใส่ ไปอาบน้ำให้สบายตัวก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวฉันจะอุ่นอาหารให้มันร้อนสักหน่อย ณภัทรดันหลังคนตัวใหญ่ให้เดินเข้าไปอาบน้ำเสียที เพราะเธอเองก็จะได้ทำอย่างอื่นบ้าง ขอหอมแก้มทีแล้วจะยอมไป ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งนั้นค่ะ ใจดำที่สุด เขาบ่น แต่เมื่อเธอเผลอ เขาก็ขโมยหอมแก้มของหญิงสาวจนได้ พร้อมทั้งวิ่งหนีไปด้วยความเร็ว เมื่อหอมจนพอใจแล้ว คุณนี่มันไวเป็นลิงเลยนะ นี่แหละผม ความจริงอยากจะทำมากกว่าหอมนะ อนิรุทธทำหน้าทะเลนและยักคิ้วข้างเดียวให้ เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำได้แล้วค่ะ ณภัทรเอ่ยปากไล่ด้วยความอ่อนใจ เขายิ้มพร้อมทั้งทำตามที่ภรรยาบอกด้วยความเต็มใจสำหรับนางโจรปล้นรักตอนที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยจะเข้าใจมากขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดกุหลาบแก้วขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการฟังนิยายเสียงในคลิปนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย